สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาขับรถชมตัวเมืองร้อยเอ็ด จากทิศใต้ไปทิศเหนือของตัวเมือง ตามแนวถนนปัทมานนท์ทางหลวงหมายเลข 214 กันนะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่บ้านเปลือยใหญ่ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด บนทางหลวงหมายเลข 214 มุ่งหน้าทางทิศเหนือเข้าตัวเมืองร้อยเอ็ดถนนปัทมานนท์ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 214 สายกาฬสินธุ์ช่องจอม เป็นทางหลวงเก่าแก่ที่สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2485 เป็นทางหลวงเชื่อมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางและตอนล่าง โดยเริ่มจากเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ผ่านอำเภอกำมะลาไสยของจังหวัดกาฬสินธุ์เข้าเขตจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านอำเภอจังหารอำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอจตุรพักตร์พิมาน และอำเภอเกษตรวิสัย ในอดีตทางหลวงเส้นนี้เคยผ่านอำเภอสุวรรณภูมิ ก่อนที่จะเปลี่ยนหมายเลขถนนช่วงนั้นให้เป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงหมายเลข 202 ในเวลาต่อมา เขตจังหวัดสุรินทร์ผ่านอำเภอท่าตูม อำเภอจอมพระ อำเภอขวาวสินนรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอปราสาท แล้วไปสิ้นสุดที่ด่านพรมแดนช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ชายแดนประเทศกัมพูชา รวมระยะทาง 264.6 กิโลเมตรมาถึงแยกจตุรพักตร์พิมาน จุดที่ถนนปัทมานนท์ตัดกับถนนวงแหวนรอบเมืองด้านทิศใต้ เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดมหาสารคาม เลี้ยวขวาไปจังหวัดยโสธรครับ ทางหลวง 214 ช่วงผ่านตัวจังหวัดร้อยเอ็ด เคยลง YouTube ไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน แต่ครั้งนั้นหลงทาง จึงทำให้เส้นทางบางช่วงขาดหายไป วันนี้จึงกลับมาแก้ตัวใหม่อีกครั้งนะครับ ทางซ้ายคือทางเข้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ดธนบุรี เดี๋ยวขอแวะปั๊มให้แม่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ กลับออกมาถนนปัทมานนท์อีกครั้ง ครับก็ต้องขออภัยที่มีคราบแมลงติดกระจกหน้ารถนะครับทำให้บดบังภาพนะครับแต่แอดมินมองไม่เห็นนะครับเพราะจากตำแหน่งคนขับรถจะมีกล้องหน้ารถบังอยู่นะครับ ทางหลวง214ตัดกับถนนรณชัยชาญยุทธ เลี้ยวขวาไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ทางขวาคือโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด มาถึงถนนรอบเมืองและคูเมืองโบราณสมัยทวารวดีอายุกว่า 1,500 ปี ถนนคูเมือง ขวาทางเข้าตลาดหนองแคน ถนนปัทมานนท์ตัดกับถนนราชการดำเนิน เลี้ยวขวาไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด จะมองเห็นวัดบึงพลาญชัยอยู่ข้างหน้านะครับ ถนนปัทมานนท์ตัดกับถนนแจ้งสนิททางหลวงหมายเลข 23 เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดมหาสารคาม เลี้ยวขวาไปจังหวัดยโสธร ครับในอดีตตอนที่ยังไม่มีถนนวงแหวนเลี่ยงเมือง จะไปมหาสารคามและยโสธรก็ต้องมาเลี้ยวตรงแยกนี้นะครับ ถนนปัทมานนท์จะตรงไปจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ผมต้องเลี้ยวขวาพาแม่ไปเที่ยวงานวันเด็ก ที่จัดหน้าหอโหวดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะวนกลับมาใหม่นะครับวกกลับมาที่แยกเดิมอีกครั้ง เลี้ยวขวาไปตามถนนปัทมานนท์ทางหลวง 214 มุ่งหน้ากาฬสินธุ์สำหรับบรรยากาศงานวันเด็กและการพาชมตัวเมืองตามแนวถนนแจ้งสนิท ผมจะแปะไว้ตรงเอ็นซีน ใครที่ยังไม่ได้รับชมสามารถเข้าไปชมกันได้นะครับ ผ่านปั๊มปตท.ผ่านวัดบึงพลาญชัย ถนนปัทมานนท์ตัดกับถนนมีโชคชัย เลี้ยวขวาไปบึงพลาญชัย เลี้ยวซ้ายไปอนุสาวรีย์พระขัตติยวงศา หรือท้าวทนเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรกถนนจะคับแคบหน่อยนะครับ เพราะเป็นเมืองเก่าไม่สามารถขยายถนนได้นะครับ ผ่านวัดคุ้มวนาราม และทางหลวง 214 จะเลี้ยวขวาไปทางทิศตะวันออกตรงสามแยกนี้นะครับ ซึ่งครั้งก่อนผมก็มาหลงทางตรงแยกนี้นี่เองนะครับ เพราะมีป้ายบอกทางหลวง 214 ไปกาฬสินธุ์ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ แต่ตอนนี้ป้ายนั้นได้หายไปแล้วนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครโดยทางรถยนต์ประมาณ 512 กิโลเมตร มีเขตแดนติดต่อกับจังหวัดอื่นดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดกาฬสินธุ์และจังหวัดมุกดาหาร ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดยโสธร ทิศใต้ติดต่อกับจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดมหาสารคาม มาถึงสี่แยกตลาดหายโศก เลี้ยวขวาไปบึงพลาญชัย ตรงไปเป็นจุดเริ่มต้นทางหลวงหมายเลข 2044 ไปอำเภอโพนทอง ส่วนทางหลวง 214 ช่วงนี้จะมีชื่อว่าถนนหายโศก และเลี้ยวซ้ายไปทางทิศเหนืออีกครั้ง ซ้ายคือตลาดหายโศก จังหวัดร้อยเอ็ดมีพื้นที่ทั้งหมด 8,299.4 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 1,284,836 คน แบ่งการปกครองออกเป็น 20 อำเภอ 192 ตำบล 2,446 หมู่บ้าน ทางซ้ายทางเข้าตลาดเทศบาลวัดสะทอง ผ่านโรงเรียนเทศบาลวัดสะทอง จะมองเห็นโรงแรมเอ็มแกรนด์หรือโรงแรมไหมไทยเดิมอยู่ทางซ้าย ข้ามคูเมืองโบราณด้านทิศเหนือ ออกนอกคูเมืองมาทางหลวง 214 ก็จะกลับมาใช้ชื่อถนนปัทมานนท์ตามเดิม และมีพื้นที่ขยายถนนได้กว้างขึ้นนะครับ ร้อยเอ็ดเคยเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ โดยปรากฏชื่อในตำนานอุรังคธาตุว่า สาเกตนคร หรือเมืองร้อยเอ็ดประตู อันเนื่องมาจากเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรือง โดยที่มีเมืองขึ้นจำนวนมาก การตั้งชื่อเมืองว่าร้อยเอ็ดประตูนั้น น่าจะเป็นการตั้งชื่อเชิงอุปมาอุปไมยให้เป็นสิริมงคล และแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของเมืองมากกว่า การที่เมืองจะมีประตูเมืองอยู่จริงถึง101ประตู ซึ่งการตั้งชื่อเพื่อแสดงถึงความเจริญรุ่งเรือง ผ่านการมีประตูเมืองจำนวนมากนั้น น่าจะได้รับอิทธิพลหรือแบบอย่างมาจากเมืองหรืออาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองในสมัยโบราณอย่างทวารวดี ซึ่งมีความหมายว่าเมืองที่มีประตูล้อมรอบเป็นกำแพง ทางขวาคือห้างบิ๊กซีร้อยเอ็ด เมืองร้อยเอ็ดเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงยุคขอมก็เสื่อมอำนาจลงและถูกทิ้งร้างไป บางตำนานเล่าว่าเป็นเพราะถูกข้าศึกเผาทำลาย บ้างก็เล่าว่ามีการอพยพลงสู่ลุ่มน้ำมูลและโตนเลสาบเพื่อหนีความแห้งแล้ง บ้างก็เล่าว่าเพราะโดนกวาดต้อนไปสร้างปราสาทหิน จนมาถึงยุคล้านช้างได้มีชาวลาวเริ่มอพยพเข้ามาอยู่อาศัย บริเวณรอบๆและเรียกพื้นที่ตรงที่เคยเป็นเมืองเก่านี้ว่าบ้านกลุ่มห้าง หรือกลุ่มล้าง และมาถึงยุคกรุงธนบุรี ท้าวธนซึ่งอดีตเคยเป็นเจ้าเมืองสุวรรณภูมิมาก่อนและบรรพบุรุษสืบเชื้อสายมาจากกษัตริย์ล้านช้างจำปาสักและเวียงจันทร์ได้นำชาวสุวรรณภูมิจำนวนหนึ่งมาสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ตรงบ้านกุดห้างและได้ตั้งชื่อเมืองร้อยเอ็ดตามชื่อเมืองเก่าและได้แยกการปกครองออกจากเมืองสุวรรณภูมิ และท้าวทนได้รับการแต่งตั้งจากพระเจ้ากรุงธนให้เป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรก และพระราชทานนามว่าพระขัตติยวงศาและเป็นต้นตระกูลณร้อยเอ็ดมาจนถึงทุกวันนี้มาถึงแยกบ้านบัว ทางหลวงหมายเลข214ตัดกับถนนวงแหวนด้านทิศเหนือ มุ่งหน้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไป ถ้าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากทางช่อง ใครที่มีกำลังทรัพย์อยากสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณที่มีเครื่องหมายตัว S ใต้คลิปได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีกำลังทรัพย์แต่อยากสนับสนุนช่องก็สามารถสนับสนุนได้โดยการกดปุ่มถูกใจ หรือเข้ามาคอมเมนต์เพื่อที่คลิปวิดีโอจะได้มีโอกาสขึ้นหน้าหนึ่งของ YouTube มากยิ่งขึ้นนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ